น่ารัก กวาดบ้าน นะครับ กวาดบ้าน กวาดใบไม้
กวาดกันไปตรงถนนนั่นแหละ
น่ารักอ่ะ น่ารักจริงๆ โอ้โห กวาด พอกวาดปุ๊บฝนครึ้มมาปั๊บ
ปิวอะไรนักหนาไม่รู้ น่ารำคาญอุดรูหมดละ
ก็บอกด้วยดิเทวดา สาช่วยกวาดนะให้หวย เด๊ะๆหน่อย สัก500,000
สามตัวตรงเดี๋ยวจะเอา
สัก500,000เทวดา รุกขเทวดา
แป้งไปลูบดิ ไปดิ
500,000 500,000นะ
แป้งไปลูบดิ
จะได้เบาๆ
ได้สามตัวตรง
เข้าฝันเข้าฝันเนี่ย ง่ายๆดี
เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝาก เทวดาเดี๋ยวจะเอาบุญกฐินมาฝากนะ ขอสามตัวตรงนี้นะ